เราก็ไม่ได้เล่น
สวัสดีครับนะ
ฝ่ายตรงข้าม
เรา
เอ้ย
อยู่ในช่อง
แต่นี่อาจจะเป็น
พันเหมือนเดิมนะครับนะ
อันนี้อาจจะเป็นวิธีถูกก็ได้ฝ่ายตรงข้ามอาจจะได้คะแนน
วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft หนึ่งจุดสิบเจ็ดนะครับนะ
ถ้าเราทำตะข่ายตกใส่ฝ่ายตัวเองแม่งก็
โอเค รอหน่อยนะ
ไอ้ฝ่ายตรงข้ามก็ได้คะแนน
อ่า มาแล้ว โอเค เอาแฉะ
สิบสาม
เข้ามาในแมปไหนเอ่ย
สอนเหี้ยมากเลย เหี้ยอเมริกายังไม่มี
อืม เอาแบบไหนเอ่ย เอาแบบนี้แหละ
ลองลองกดลองแอบมาเล่นตอนเที่ยงคืนแล้วเปิดคอมดิเหี้ยได้ยินเสียง ไอ้พวกที่เล่นมันมั่ว กูตั้งใจจะทำขั้นรุนแรง
โอเค
โอเค
โอเค มา
ตีออฟไอ้เหี้ยกูรู้ว่ามึงมั่ว
น้องหมาอยู่ไหน อืม น้องหมา น้องหมา น้องหมา
อ๋อโอเค การถือลูกเทนนิส
นี่คือเอาไว้ เออ ฆ่าปลาเรานะ เพื่อที่จะมาอบกิน เพื่อที่จะมาอบกินนะนะ
ก็ได้ให้
มา
ก็ได้เป็นการลงทุนขนาดสูง
มา
บ่ายสองครึ่ง
ปลาแซลมอน
อ๋อบ่ายสอง การยิงหนึ่งลูก
ค่อยกลับมากันต่อ โอเคกลับเข้าเรื่อง มา ปลาแซลมอนตายแล้ว
บวกเลขไปสามสิบ
ของเต็ม ที่เก็บของสำรองอยู่ไหน เด็กมาก
เออนั่นแหละรีบทำมามั่วแม่งเลยดีกว่า
เครื่องที่ผมใช้ เครื่องที่ผมใช้มันเป็นรุ่นเก่าแล้ว
ไอ เอ้ย ถึงไอ้ทำถึงสามสิบข้อเว้ยที่เหลือก็มั่ว
นึกภาพออกไหม โทรศัพท์รุ่นเก่านะ
สามสิบข้อไม่ต้องมั่วเว้ยเชื่อกู อาจจะได้คะแนน
บ้านผมมีเอ
เออนั่นแหละ
ที่ไปประตูเนเธอร์ด้วยครับนะ กำลังปรับปรุงอยู่
ใช่ไอ้เหี้ย ไอ้ที่แม่งไอ้เหี้ย ไวไวเกิน โอ้ไม่
มา บันไดอยู่ไหนเอ่ย เจอไหมโอเค
ไอเลิฟ โอ้ฉันชอบฉันชอบข้อสอง
โอเค
เวลานั่งน้อยจะดูข้อกับดูข้อแต่ข้อสาม
มา
ยาว
ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับนะ
เยอะ
เอ้ยเดี๋ยว ยังก่อนยัง บ้านผมมีห้องลับด้วย
อือหือไปอีกแล้ว
เนี่ย เอที่เปิดประตูมันอยู่ตรงนี้นะครับนะ เห็นไหม โอเค บาย